มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านลาดชุมพลนะครับบ้านลาดชุมพลกะ เป็นตัวอำเภอของภักดีชุมพลนะครับอยู่นี่จะ มีตัวอำเภออยู่ในนี่นะครับพี่น้องแล้วก็สถานีตำรวจเนาะแล้วก็โรงเรียนมาเบิ่งบรรยากาศทางบ้านเพิ่นเนาะครับว่าเป็นจั่งใดนี่ นี่ครับคือบรรยากาศ บ้านลาดชุมพลนะครับบรรยากาศดีดีครับมีภูเขาล้อมรอบเลยสำหรับภักดีชุมพลนะครับบ่ต้องห่วงสำหรับอำเภอนี้นะครับ โอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับนี่คือตัวอำเภอ ภักดีชุมพลนะครับที่ว่าการอำเภอภักดีชุมพลขี่มาเรื่อยๆก็ ที่เป็นแบบนี้แล้วนะครับถนนก็จะเป็นสองเลนนะครับถนนสองเลน อนาคตก็น่าที่ขยายเป็นสี่เลนนะครับในอนาคตเนาะแต่ว่าบรรยากาศนี้บ่ต้องห่วงครับบรรยากาศดีดีสำหรับตัวอำเภอภักดีชุมพลนะครับมาเบิ่งบ้านซ่องบ้านเมืองเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนี่ยพัฒนาไปรูปแบบใดเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลย ช่วงที่ผมไปนั่นก็ช่วงฝนตกเสาใหม่ๆเนาะพี่น้องฝนตกเสาใหม่ๆก็สิได้บรรยากาศถนนเปียกๆแบบนี้เลย แต่ว่าแสงอาจจะบ่สวยปานใดนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์ก็ถูกบดบังด้วยเมฆเนาะครับเมฆเมฆฝนเมฆหมอกเนาะ ต้อง ขอโทษขออภัยที่ภาพบ่ค่อยสว่างสดใสปานใดนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกเสาไปใหม่ๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศบ้านเพิ่นมาให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะครับบรรยากาศดีดีครับ เที่ยวไปยามใดก็ อดบ่ได้ที่ ถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องครับอดบ่ได้อีหลีครับสำหรับภักดีชุมพลนะแล้วก็ทั้งหนองบัวแดงนะครับบรรยากาศจะดีมากเลยนี่โรงเรียนเพิ่นนะโอ้ นี่ครับ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง ทั้งหลังกับเป็นภูเขานะครับบรรยากาศดีดีครับถ้ามี จัดกีฬาจัดกิจกรรมอย่างนี้โอ้ บ่ต้องห่วงครับสำหรับบรรยากาศอยู่นี่เนาะ ผู้ใดเป็น คนบ้านลาดชุมพลแน่ครับฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปแน่เด้อครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศสำหรับ ตัวภักดีชุมพลมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้บ่ได้กลับบ้านกลับซองเนาะครับ มื้อนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศหลากหลายมุมแบบนี้แหละครับมาฝากแต่ว่ามื้อนี้เอามุมถนนหนทางไปก่อนนะครับขี่รถเล่นๆไปแล้วก็เก็บภาพสองข้างทางมาฝากก็พอเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ถ้าฟ้าเปิดหรือว่าจั่งใดก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายภาพมุมสูงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเอามาฝากกันว่าภาพมุมสูงจะสวยหรือว่าบรรยากาศจะ เปลี่ยนแปลงไปขนาดใดนะครับว่าสิได้ เบิ่งอีกมุมหนึ่งว่าโตภักดีชุมพลสิเป็นจั่งใดแน่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ